หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ชุดนี้นะครับ ลูกค้าโอนมัดจำมาให้จัดชุดนะครับห้าร้อยบาทนะครับ ก็ผมจัดให้ลูกค้าดูแล้วนะครับ ก็ชุดนี้นะครับ หมื่นห้าพัน นะครับ ลูกค้าตอนนี้ลูกค้ากำลังตัดสินใจว่าจะเอาเครื่องตัวไหนนะครับ ระหว่างอ่าแมส แมสฟอร์ดสองนะครับ ตัวนี้ไร้สายปรับ stroke ได้นะครับ แบตเตอรี่สองก้อนนะครับ มีอะแดปเตอร์ อาร์ ซี เอ แปลงสาย ใช้กับหม้อแปลงนะครับ ก็ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่คือตัวนี้กับอ่า Dragon Hawk นะครับ Ford Pro นะครับ ก็จะเป็น สีดำสีดำก็เป็นสีธรรมดานะครับไอ้นี้สีพิเศษนะครับนี่สีพิเศษก็จะเป็นสีนี่ กัปตันอเมริกานี่นะครับ ลูกค้ากำลังตัดสินใจอยู่นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ แต่เบื้องต้นลูกค้าตั้งงบไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกับ สองหมื่น นะครับ ก็ให้ผมจัดให้ดู ถ้าจะเอาอะไรเพิ่มก็ในงบ สองหมื่น ก็ได้นะครับ แต่ผมชุดนี้นะครับจัด จัด หมื่นห้าพัน แล้วให้ลูกค้าตัดสินใจ ผมจะทำคลิปนี้แล้วจะเก็บของลงกล่องนะครับ แต่ยังไม่ส่งรอลูกค้า confirm ก่อนนะครับ เพราะลูกค้าโอนมัดจำมาแล้วห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวมาดูชุด หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ว่าผมจัดอะไรให้บ้าง อ่ะในชุดนี้นะครับ ผมก็จัดสีนะครับ หมึกสีเอทานอลนะครับหกขวดเฉดหลักนะครับหมึกดำ Dynamic นะครับ ขนาดหนึ่งออนซ์นะครับหนึ่งขวด เครื่องลอกลายไอโม่นะครับ อันนี้เป็นเคส สีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นตัวใหม่ตัวใหม่นะครับนี่อยู่ในกล่องยังไม่ได้แกะนะครับ รอลูกค้า confirm ก่อนถึงจะแกะ test แล้วก็แปะประกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยาลอกลาย slow นะครับ ขนาดแปดออนซ์นะครับ แล้วก็กระดาษลอกลาย slow polarize นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวพรีเมียมนะครับ ลอกเส้นก็ได้ลอกเงาก็ได้นะครับ แต่แต่ตัวนี้นะครับ เด่นเรื่องเงานะครับ ลอก เด่นลอกลอกภาพเหมือนตัวนี้ แล้วก็เครื่อง Mass Ford สองนะครับ อันนี้รอลูกค้าตัดสินใจว่าจะเอาเครื่องตัวไหน ถ้าเอาตัว Ford Pro นะครับ ก็จะเพิ่มส่วนต่าง จากตัวนี้นะครับ นี่ เพราะตัวนี้มันแพงกว่า ตัวนี้แพงกว่านะครับ แล้วก็หนังเทียมนะครับสองแผ่น จุกใส่หมึก อันนี้แถมไปผมไม่ได้คิดเงิน แหวนกันกิ้งก็แถมไปนะครับ แล้วก็เข็ม Slow Victor นะครับ กี่กล่องนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดกล่องนะครับ กล่องสิบเล่มเจ็ดกล่องนะครับ เบอร์หลักๆนะครับ ผมจัดข้ามเบอร์ให้นะครับ สมมุติอ่าเริ่มจากเบอร์สาม เบอร์สามเบอร์ห้าก็ไม่เอาก็ข้ามไปเบอร์เจ็ดเบอร์สิบเอ็ดนะครับ อันนี้คือเดินเส้น ลงเงาเริ่มเริ่มที่เบอร์เจ็ดนะครับ เบอร์สิบเอ็ด สิบห้า สิบเก้าผมจะจัดข้ามเบอร์ให้นะครับ แล้วก็ชุดความ ชุดทำความสะอาดนะครับ วัสลีนผ้าพันกระบอกนะครับ จุกใส่หมึกถุงมือ ชุดนี้งบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เกินมานิดหน่อยนะครับ ผมปัดลงทุกอย่างได้ราคาส่งทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วรอลูกค้า confirm นะครับว่าจะเอาเครื่องตัวไหนระหว่างตัว Forge Pro กับเครื่อง mass ลูกค้าก็ตั้งงบตั้งงบไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง สองหมื่น นะครับ ก็จะให้ผมจัดให้เป็นตัวเลือกนะครับ ผมก็เสนอไปว่าอ่าถ้าชุดนี้มัน หมื่นห้าพัน ถ้าพี่จะเอา สองหมื่น ก็จะเพิ่มสีให้ แล้วก็หมึกดำอาจจะเป็นขวดใหญ่นะครับ ก็ คลิปนี้นะครับ ผมถ่ายลง อ่า ลง TikTok ไว้ก่อนนะครับ รอลูกค้า confirm อีกทีนึงครับ แล้วค่อยมาเปลี่ยนกัน เพราะของที่ผมจัดนะครับ ลูกค้าต้องโอนมัดจำก่อนเท่านั้นนะครับ ก็มีชุดนี้นะครับที่จัดไว้ อันนี้ลูกค้าก็โอนมามัดจำมาห้าร้อยนะครับ รอโอน โอนอ่าจำนวนส่วนต่างที่เหลือนะครับ ก็จะจัดส่งให้นะครับ แต่ แต่ยังลูกค้ายังไม่ได้ confirm ครับ ยังไม่ได้ confirm นะครับ ก็ผมจะจัดลงตะกร้าไว้ให้นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เปลี่ยนแปลงตรงไหนค่อยว่ากันครับ แต่เบื้องต้นให้โอนมัดจำไว้ก่อน โอนมัดจำเพราะอะไร ผมจะไม่ได้เสียเวลานะครับ เพราะทำงานทั้งวันทำงานทั้งวันตอบแชทอาจจะตอบช้านะครับ เพราะแชทมัน run เยอะนะครับ แล้วก็ มีพวกอ่าช่องทางอื่นๆนะครับ ก็คนไม่พอช่วงนี้คนไม่พอนะครับ มันก็จะยุ่งนิดนึง อุปกรณ์สักลายนะครับ นี่ครบวงจรครบวงจรนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวกล่องนี้นะครับ ผมลงกล่องไว้ก่อน ลงกล่องไว้ก่อน ก็หน้าร้านนะครับ อยู่อยุธยานะครับ ติดถนนสายเอเชีย กรุงเทพนครสวรรค์นะครับ อยู่ใกล้ๆ ห้างบิ๊กซี เซ็นทรัลโลตัสโรบินสันอยุธยานะครับ ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะกันเข้ามาได้นะครับ ถือเงินมาเปิดร้านได้เลยนะครับ จบครบในที่เดียวนะครับ นี่ มีสากกะเบือยันเรือเรือรบ เข็มก็มีประมาณนี้ครับ สีก็เอทานอลหลักๆนะครับเรเดียน แล้วก็หมึกก็ ดำก็ไดนามิกหมึกขาวไดนามิกนะครับ ก็ มีนะครับกวาดอนอิงก็มีนะครับหมึกสี Solid Ink ก็มีนะครับ Solid Ink นะครับ ลูกค้าบอกว่า ชอบเลยพี่ติดง่ายมากนะครับ ก็ ตำกันได้เลย มีครบทุกเฉดตอนนี้มีครบทุกเฉดนะครับ ก็กล่องนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บลงกล่องก่อนนะครับ เพราะต้องใช้พื้นที่นะครับ นี่สำหรับลูกค้าที่โอนมัดจำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าไม่โอนมา ผมไม่จัดให้ดูแน่นอน เพราะมันเสียเวลา มาจัดให้ดูแล้วก็ต้องเก็บอะไรประมาณนี้ครับ มันเสียเวลา ขอให้โอนโอน ถ้าโอนปุ๊บก็ อ่าถ้ามีเวลาก็ระหว่างวันอาจจะจัดให้นะครับ ก็รอคิว รอคิวจัดนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บลงกล่องไว้ก่อน รอลูกค้า confirm นะครับ โอนมัดจำคือเอาแน่นอนนี่เอาแน่นอนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ไว้ใจทางร้าน